สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากว่าวันพีซภาคคนแสดงกำลังจะได้ปล่อยให้ได้ดูกันในวันนี้นะครับ และผมก็ชอบวันพีซมากไม่แพ้โปเกมอนเลย รู้สึกหายอยากดูแล้วอะทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะมาเชื่อม 2 เรื่องนี้เข้าด้วยกันนะครับ โดยเราจะมาถาม AI ของ ChatGPT กันว่า ถ้าตัวละครในวันพีซจะเลี้ยงโปเกมอนคนละตัวที่มีพลังคล้ายกับตัวเองเนี่ย แต่ละคนควรจะเลี้ยงตัวอะไรบ้าง เราก็มาพิมพ์ถามกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากกลุ่มหมวกฟางก่อนก็แล้วกัน เราก็พิมพ์ถามไปเลยครับว่าถ้าตัวละครในกลุ่ม Straw Hat Pirate พิมพ์ว่ากลุ่มหมวกฟางเดี๋ยว AI งงนะครับ ต้องมาเลี้ยงโปเกมอนคนละตัวที่มีพลังคล้ายกับตัวเอง แต่ละคนควรจะเลี้ยงตัวอะไร บอกเหตุผลใส่ตาราง Excel ให้ด้วยนะจ๊ะ เอาพิมพ์เหตุผลผิดแต่ช่างมันแล้วกันครับ ตอนนี้ AI ก็ได้ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากคนแรก มังกี้ดีลูฟี่ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือพิกาชู โดยเขาให้เหตุผลว่าพิกาชูมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการเป็นแขกรับเชิญที่ดีและกล้าหาญเหมือนกับลูฟี่ในการเป็นหัวหน้าแห่ง Straw Hat Pirate มีใครงงกับคำว่าแขกรับเชิญที่ดีมั้งครับ แต่ช่างมันนะครับ เป็นอันว่าสามารถเข้าใจได้อยู่ AI บอกว่าลูฟี่เหมาะที่จะเลี้ยงพิกาชูนะครับ โดยเหตุผลที่บอกว่ามันมีความกล้าหาญเหมาะกับหัวหน้าของกลุ่มหมวกฟาง ทุกคนคิดว่าไงครับ นี่มันมาถูกจับคู่กันเพราะเป็นพระเอกชัดๆเลยนะครับ สองคนนี้ไม่ได้มีพลังอะไรคล้ายกันเลย อ๋อผมเข้าใจแล้ว มันสามารถ combo กันได้อยู่นะครับ ลูฟี่มันกันไฟฟ้าใช่ไหมทุกคน และทีนี้พิกาจูมันก็ไม่สามารถช็อตลูฟี่ได้ เหมือนเอเนลที่ช็อตลูฟี่ไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเวลาสู้ด้วยกันมันก็จะไม่ทำร้ายกันเองไง เออ นี่แหละเหตุผลที่ AI จับมาให้นะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกเองลูฟี่น่าจะเหมาะกับโกคาซารุมากกว่านะครับ เพราะสองคนนี้ดูเหมือนจะมีคอนเซปต์มาจากมังกี้คิงเหมือนกัน แล้วก็เวลาลูฟี่ใช้เกียร์ 2 ก็ดูมีความร้อนนะครับ เป็นธาตุไฟได้อยู่ ไปที่ตัวต่อไปดีกว่าครับโรโรนาอาโซโล โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือเอลเลส เอลเลสเป็นโปเกมอนที่มีพลังกายภาพ และความสามารถในการต่อสู้อย่างมาก เหมือนกับความพยายามของโซโลในการเติบโตให้แข็งแกร่งทางกายภาพและทักษะในการใช้ดาบ อันนี้ได้อยู่นะทุกคน โซโลมันจะมีท่าโจมตีที่เป็นคลื่นใช่ไหม เหมือนกับเอลเลสที่มีท่าไซโคคัตที่เป็นคลื่นเหมือนกัน และเอลเลสก็ใช้แขนเหมือนกับดาบด้วย ผมว่าคู่นี้ผ่านอยู่นะ มีความคล้ายกันอยู่ ไปที่คนต่อไปครับ นามิ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือโกดัก โกดักเป็นโปเกมอนที่มีความเชื่อถือในสมองสติปัญญาและความชำนาญในการใช้พลังจิตเพื่อแก้ไขปัญหา ในลักษณะเดียวกันกับความคิดริเริ่มและความชำนาญในการนำทางของนามิ ผมว่าคู่นี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านามิเขาจะมีท่า Cool Ball Heat Ball นะครับที่เป็นปล่อยฟองออกมา แต่ว่าโกดักใช้ท่า Bubble Beam พ่นฟองออกมายังไม่ได้เลยนะครับ เลยไม่น่าจะ combo กันได้ อ๋อแต่ว่าโกดักสามารถเรียนท่าเรียกฝนได้นะครับ ก็น่าจะสามารถทำประโยชน์กับนามิได้อยู่ ไปที่ตัวต่อไปดีกว่าครับ อุซบโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือจูไนเปอร์ จูไนเปอร์เป็นโปเกมอนที่มีความคิดสร้างสรรค์และความชำนาญในการยิงธนู คล้ายกับความเป็นนักสู้ที่เก่งในการใช้อาวุธของอุซบ นี่คู่นี้ก็ได้เลยนะทุกคน เป็นพลซุ่มยิงเหมือนกันนะครับ แม้ว่าอุซบจะใช้หนังสติ๊ก แต่จูไนเปอร์นั้นจะดูเป็นธนู แต่ว่ามันก็ใช้หลักการง้างยิงเหมือนกันนะครับ คู่นี้ถือว่าผ่านเลยเข้าท่าอยู่ ไปที่คนต่อไปครับซันจิ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือบาชาโม บาชาโมเป็นโปเกมอนที่มีความเร็วและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ คล้ายกับซันจิที่มีความเร็วและทักษะในการใช้เทคนิคการต่อสู้ด้วยขาและมือ คู่นี้ก็เหมาะสมกันอยู่นะทุกคน ซันจิเขาจะมีท่าโจมตีที่ทำให้ขาเขาเป็นไฟนะครับ เหมือนกับบาชาโมที่ใช้ท่า Blaze Kick ได้ เห็นไหมทุกคนเนี่ยคอนเซปต์เดียวกันเลย ขาไฟเหมือนกันนะครับ ถือว่าผ่านชอบมากครับคู่นี้ ไปที่คนต่อไปครับโทนี่โทนี่ชอปเปอร์โปเกมอนที่เลี้ยงก็คืออีวุยที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นนิมเฟียได้ อีวุยและนิมเฟียแทนการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของชอปเปอร์จากคนและสัตว์ แสดงถึงความหลากหลายและการเปลี่ยนแปลงในรูปร่างที่ชอปเปอร์สามารถทำได้ อันนี้ผมก็เข้าใจที่ AI พยายามกำลังจะสื่อนะครับ เขาบอกว่าอีวุยมันสามารถเปลี่ยนร่างได้หลากหลายแบบไงครับ เหมือนกับชอปเปอร์ที่เปลี่ยนร่างได้หลากหลายแบบเหมือนกัน แต่ความแตกต่างของคู่นี้ก็คือชอปเปอร์มันยังเปลี่ยนร่างกลับไปกลับมาได้ใช่ไหมครับ แต่อีวุยมันเปลี่ยนร่างแล้วต้องเปลี่ยนร่างเลย ย้อนกลับไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเข้าคู่กันได้อยู่นะครับ ไปที่คนต่อไปครับนิโคโลบินโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือคารามาเนโล คารามาเนโลมีความเชี่ยวชาญในการใช้ความคิดอย่างลึกซึ้งในการควบคุมและมีความสามารถในการเหนี่ยวนำความคิดของคู่ต่อสู้ได้อย่างเก่งกาจเหมือนกับความคิดสร้างสรรค์ของโรบิน ผมว่าดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ แต่จะให้คิดถึงโปเกมอนที่เหมาะสมกับโรบิน ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ หรือใครคิดออกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่สิ่งที่เหมือนกันระหว่างโรบินกับคารามาเนโลก็น่าจะเป็นความฉลาดละมั้งครับ น่าจะเหมือนกันที่สุดแล้วสำหรับ2คนนี้ ไปที่คนต่อไปครับแฟรงกี้โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือจิบะคอย จิบะคอยเป็นโปเกมอนที่มีความรู้ในเทคโนโลยีและความสามารถในการสร้างสรรค์เครื่องจักรคล้ายกับความคล่องแคล่วและความชำนาญในการสร้างของแฟรงกี้ คู่นี้ก็ได้อยู่นะครับ เป็นสายเทคโนโลยีทั้งคู่ แฟรงกี้ก็เป็นช่างซ่อมเรือไงทุกคน เขาจะมีความแบบชอบในเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมครับ แล้วจิบาคอยก็เป็นโปเกมอนที่เหมือนกับหุ่นยนต์พอดี ก็นี่เลยครับ ถูกคู่แล้ว แต่พอไปอยู่กับแฟรงกี้ก็อาจจะโดนดัดแปลงร่างกายให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับ เหมือนที่เขาทำกับตัวเองนะครับ ที่ปรับร่างกายจนจะกลายเป็นไซบอร์กอยู่แล้ว ไปที่คนต่อไปครับบรูคโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือเกงก้า เกงก้ามีความเชื่อมั่นและความเป็นกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มืดมนและลึกลับ คล้ายกับความกล้าหาญของบรูคในการเผชิญความตายและมืดมนในโลกของวันเดียวกัน มีใครเข้าใจมั้งฮะ เอาเป็นว่าบูกับเกงก้านั้นมีความเป็นผีเหมือนกันนะทุกคน บูนั้นก็สามารถถอดวิญญาณของตัวเองได้ ส่วนเกงก้าก็เป็นโปเกมอนผีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าคู่กันได้อยู่คู่นี้ ดูเหมือนว่า AI จะยังไม่รู้นะครับว่าจินเบนั้นเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางแล้วก็เลยไม่ได้ใส่มา เดี๋ยวเรามาถามเขาเพิ่มกันต่อดีกว่าครับ ช่วยเพิ่มตัวละครเหล่านี้ให้ด้วย จินเบ ลอ คิด โดฟามิงโก วีวี รีเบคก้า ชิราโฮชิ คาตาคุริ บิ๊กมัม หนวดขาว โกดีโรเจอร์ โกโรเจอร์ดีกว่า เดี๋ยว AI งงนะครับ แล้วก็กด Enter ไปรอสักแป๊บ ตอนนี้ AI ก็ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มที่จินเบกันเลย โปเกมอนที่จินเบควรเลี้ยงก็คือเวลโอ เวลโอเป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่และมีความสัมพันธ์กับท้องทะเล คล้ายกับความเป็นผู้นำของจินเบในการช่วยเหลือและความรับผิดชอบต่อกลุ่มหมวกฟาง ก็ถือว่าได้นะครับ จินเบนั้นมีต้นแบบมาจากฉลามวาฬ แต่ว่าโปเกมอนฉลามวาฬนั้นยังไม่มีนะครับ ก็เลยเอาวาฬเฉยๆไปก่อน ก็ถือว่าเข้ากันอยู่นะครับ AI บอกว่าความยิ่งใหญ่ก็ต้องใช้โปเกมอนตัวใหญ่ๆ ไปที่คนต่อไปครับ ทาฟาก้าดีลอ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือฟูดิน ฟูดินเป็นโปเกมอนที่มีความชำนาญในการใช้พลังจิต และมีความรู้ด้านแพทย์คล้ายกับความสามารถในการใช้ Operation และความเชี่ยวชาญในการรักษาของลอ น่าจะหมายถึงห้องผ่าตัดนะครับ Operation อะไรเนี่ย AI น่าจะมองว่าพลังจิตของฟูดินนั้นเหมือนกับพลังของลอเวลาใช้ท่าลูมนะครับ มีการทำให้สิ่งของลอยได้คล้ายๆกันนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมกันอยู่ ไปที่คนต่อไปครับยูตัสคิด โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือเมทากรอส เมทากรอสเป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแกร่งและความพยายามในการต่อสู้คล้ายกับความล้ำลึกและความตั้งใจของคิดในการทำตามเป้าหมายของเขา เหตุผลเริ่มจะเข้าใจยากขึ้นทุกทีนะครับ แต่ว่ายูตัสคิสก็เหมาะกับเมทากรอสอยู่นะครับ เพราะว่าเมทากรอสก็เป็นโปเกมอนเหล็กใช่ไหมทุกคน แล้วคิดก็ใช้พลังเกี่ยวกับแม่เหล็กเหมือนกัน ก็น่าจะ combo กันได้อยู่นะครับ แบบเรียกเมทากรอสมาติดแขนแล้วก็ใช้แรงดีดพุ่งไปอะไรแบบนี้ ไปที่คนต่อไปครับ ดองกิโฮเต้โดฟลามิงโก โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือเกลาดอส เกลาดอสเป็นโปเกมอนที่มีความโกรธเคืองและแรงมาก คล้ายกับความโกรธและความอยากแก้แค้นของโดฟลามิงโกในการเป็นศัตรูของหลายคน ดูเหมือนว่าจะมีความโกรธอย่างเดียวนะครับที่เหมือนกัน นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลย คู่นี้ถือว่ายังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ เสียดายที่ AI ยังไม่รู้จัก Gen 9 นะครับ ไม่งั้นโดฟลามิงโกอาจจะได้คู่กับคารามิงโกมาจากนกฟลามิงโกเหมือนกันนะครับ ไปที่คนต่อไปครับนาเฟอร์ตาลีวีวีโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือจาโรดา จาโรดาเป็นโปเกมอนที่มีความงามและความเจริญรุ่งเรืองคล้ายกับความบุญธรรม และความปราณีของวีวีในการทำให้เกิดความสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองในเมืองอาราบัสตา คู่นี้ก็เหมือนกันในแง่ของชนชั้นสูงนะครับ เพราะว่าวีวีนั่นเป็นเจ้าหญิงของเมืองอาราบัสตาที่มีต้นแบบมาจากประเทศอียิปต์นะครับ ส่วนจาโรด้านั้นมีต้นแบบมาจากชนชั้นสูงของยุคเรเนซองส์ของประเทศฝรั่งเศส ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงเหมือนกันนะครับ แค่ต่างกันที่ประเทศเท่านั้นเอง คู่นี้ก็ถือว่ามีความเข้ากันได้อยู่นะครับ ไปที่คนต่อไปครับรีเบคก้าโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือเซอร์ไนท์เซอร์ไนท์เป็นโปเกมอนที่แสดงความอ่อนโยนและความเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น คล้ายกับความสามารถในการเชื่อฟังและเข้าใจอารมณ์ของรีเบคก้าในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ผมว่ารีเบคก้าเวอร์ชัน Gladiator นี่ไม่ค่อยเหมาะกับเซอร์ไนท์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นรีเบคก้าเวอร์ชันใส่ชุดเจ้าหญิงก็ดูจะเหมาะกันอยู่นะครับ ดูเป็นผู้ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ไปที่คนต่อไปครับชิราโฮชิโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือมิโลคาลอส มิโลคาลอสเป็นโปเกมอนที่มีความงดงามและความสง่างาม คล้ายกับความงดงามและความเป็นผู้นำของชิราโฮชิในการดูแลและปกป้องอาณาจักรถ้ำแห่งสมรภูมิ ก็ได้อยู่นะครับ มีความสง่างามเหมือนกัน ระหว่างมนุษย์เงือกกับโปเกมอนปลาที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ไปที่คนต่อไปครับ ชาร์ลอตคาตาคุริ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือฮัสซัม ฮัสซัมเป็นโปเกมอนที่มีความเฉลียวฉลาดและสามารถใช้ความสามารถทางกายภาพอย่างรวดเร็วและมีพลัง คล้ายกับความสามารถในการทำนายและทักษะในการต่อสู้ของคาตาคุริ คู่นี้ดูไม่ค่อยจะเหมาะกันเท่าไหร่เลยนะครับ ฮัสซัมมันเป็นโปเกมอนเหล็กกับทุกคน แล้วคาตาคุริมันเป็นแบบผลโมจิใช่ไหม แล้วมันก็จะดูนิ่มๆ แตกต่างจากฮัสซัมโดยสิ้นเชิงนะครับ สิ่งที่เหมือนกันที่สุดของคู่นี้ก็น่าจะเป็นธีมสีเลือดหมูเหมือนกันละมั้งครับเนี่ย ไปที่คนต่อไปดีกว่าครับบิ๊กมัมโปเกมอนที่เลี้ยงก็คือคาบิกอน คาบิกอนเป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่และมีพลังธรรมชาติที่ทำให้หลับได้ง่าย คล้ายกับความเป็นผู้นำและความเป็นแม่ของบิ๊กมัมในการดูแลและควบคุมหมู่คณะของเธอ รู้สึกว่าเหมือนบิ๊กมัมกำลังโดนบูลลี่ว่าอ้วนอยู่เลยนะครับ สิ่งที่สองคนนี้เหมือนกันก็น่าจะเป็นชอบหลับเหมือนกันละมั้งครับ แล้วก็ขนาดตัว บูลลี่อีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่า2ตัวละครนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ เหมาะสมกันดี ไปที่คนต่อไปครับ เอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือหนวดขาว โปเกมอนที่เลี้ยงก็คือ ไคลิกี้ ไคลิกี้เป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแกร่งและมีความสามารถในการใช้มือทั้ง4ในการต่อสู้ คล้ายกับความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นในการคุ้มครองของหนวดขาว ได้อยู่นะคู่นี้ดูมีความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับซิกแพคแน่นๆเลย ถ้าอยู่ด้วยกันนี่น่าจะต่อยแผ่นดินแยกหมดอะแถมยังมี4แขนเหมือนกันด้วย อ๋อไม่ใช่นะครับ นั่นแขนเสื้อเขา ถือว่าผ่านนะครับคู่นี้ ไปที่คู่สุดท้ายของคลิปนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือโกดีโรเจอร์ โปเกมอนที่เลี้ยงก็คืออาซิอุส อาซิอุสเป็นโปเกมอนที่ถูกพิจารณาว่าเป็นพระเจ้าแห่งโลกโปเกมอน และมีความสัมพันธ์กับทุกธาตุและความพิเศษ คล้ายกับความสำคัญและความกล้าหาญของโกดีโรเจอร์ในการเป็นพระเจ้าแห่งโลกในวันพีซ โกดีโรเจอร์นี่เป็นพระเจ้าเลยนะครับ เป็นราชาโจรสลัดก็พอหรือเปล่า แต่ก็เหมาะสมกันดีนะครับคู่นี้ ราชาโจรสลัดได้เลี้ยงโปเกมอนพระเจ้า ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับทุกคน ถือว่าผ่านอย่างแรงเลยนะครับคู่นี้ เอาล่ะวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนคิดว่าตัวละครในวันพีซตัวไหนควรจะเลี้ยงโปเกมอนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ มีตัวละครอีกหลายตัวเลยที่ผมไม่ได้ถาม AI ไป กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ